เครื่องช่วยฟังแบบในช่องหูนะคะ เราวิธีใส่นะ จับเอ็นดึงขึ้นมานะคะ เอ็นดึงจะอยู่ตรงช่วงตรงช่วงนี้นะคะ ของช่องหูนะคะ ยกใบหูขึ้นนะคะ ใส่เครื่องเข้าไปในช่องหูเลย สังเกตดูนะคะ เมื่อใส่เสร็จเอ็นดึงจะอยู่ตรงช่วงนี้นะคะ ค่ะ เครื่องช่วยฟังที่เป็นเครื่องแบบในช่องหูนะคะ จะมีสองแบบนะคะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ ตัวเล็กเรียก ซี ไอ ซี นะคะ ตัวเล็กเรียก ซี ไอ ซี นะคะ จะเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นสีเหลืองเบอร์สิบ ตัวใหญ่เรียก ไอ ที ซี วิธีการเปิดเพื่อใส่ถ่านนะคะ ที่ฝาลังถ่านจะมีปุ่มเล็กๆให้สไลด์ออก พอสไลด์ออกตรงนี้จะเปิดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดันขึ้น ถ่านเมื่อเรานำออกจากซองนะคะ เอาสติกเกอร์ออกก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบ วินาทีนะคะ ตัวถ่านจะมีด้านที่เป็นด้านนูนกับด้านที่เป็นตัวแบนๆนะคะ ในผู้สูงอายุถ้าจับถ่านไม่ถนัด เราจะมีไม้เป็นที่ดูดแม่เหล็กให้นะคะ สามารถจับถ่านใส่เข้าไปด้านนี้ เวลาปิดสไลด์ขึ้น ตัวนี้จะแนบสนิทกันนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับวิธีการทำความสะอาดของเครื่องของเครื่องช่วยฟังแบบในช่องหูนะคะ เราจะมีแปรง เอาไว้สำหรับปัดเอาขี้หูออกนะคะ นำแปรงที่ให้ไปนะคะ ปัดเอาขี้หูออกโดยรอบตรงนี้นะคะ แค่ปัดนะคะ ไม่ต้องแยงเข้าไปนะ ปัดออก หรือใช้ผ้าที่ให้ไปอะค่ะ เช็ดโดยรอบทั้งหมด เช็ดเหงื่อกับขี้หูที่ติดอยู่นะคะ ในคนไข้บางท่านนะคะ ตัวเครื่องช่วยฟังจะมีรูอยู่ตรงปลายตรงนี้นะคะ รูนี้ขี้หูสามารถเข้าไปอุดตันนะคะ ทำให้เสียงไม่ออกเรานำไม้ตัวยาวๆตัวนี้นะคะ ทิ่มเข้าไปในรูที่อยู่ใกล้กับเอ็นดึงตัวนี้นะคะ ทิ่มลงไปเพื่อดันเอาขี้หูที่เข้าไปอุดอยู่ข้างในออกนะคะ เขาจะมาโผล่อยู่ตรงนี้ เราก็เอาขี้หูที่ออกมาตรงนี้ค่ะ เช็ดออก เสร็จแล้วนะคะ ตัวสีขาวๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าแว็กการ์ดหรือตัวกรองขี้หู ตัวนี้เมื่อขี้หูอุดเสียงไม่ออกเหมือนกันค่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้ อันนี้คือกล่องนะคะ กล่องแว็กการ์ดหรือกล่องตัวกรองขี้หู ในหนึ่งกล่องจะมีแปดไม้นะคะ ในหนึ่งไม้เมื่อเรานำขึ้นมา จะมีด้านที่เป็นสีขาว กับด้านที่เป็นสีดำนะคะ ด้านที่เป็นสีดำจะมีตะขอเกี่ยวเล็กๆอยู่นะคะ นำด้านที่เป็นตะขอใส่เข้าไปตรงรูตรงกลางตรงนี้นะคะ แค่สุดข้อเล็กๆตรงนี้นะคะ เพื่อนำของเก่าออก แล้วก็เปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไป หมุนตามเข็มนาฬิกานิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงออก เอานิ้วกดให้เข้าที่นิดหน่อยนะคะ แค่นี้ค่ะ เป็นการเปลี่ยนตัวกรองขี้หู เราจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการดูดความชื้นนะคะ คือสารดูดความชื้นที่เป็นแบบก้อนนะคะ กับเครื่องดูดความชื้นที่เป็นเสียบไฟฟ้านะคะ สารดูดความชื้นที่เป็นตัวก้อน เขาจะมีสีส้มๆ สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เมื่อสีจางลงก็เปลี่ยนนะคะ วิธีใช้เรานำใส่ขวดที่เป็นฝาเกลียวที่ปิดสนิทนะคะ ใส่ลงไปในขวด แล้วเราใส่เครื่องช่วยฟังเข้าไปด้วย ถอดแบตเตอรี่ออก เปิดฝาเอาไว้นะคะ ใส่เข้าไปด้วยกับตัวดูดความชื้นตัวก้อน แล้วก็ปิดกล่องหรือฝาขวดให้สนิทนะคะ ทำอย่างนี้ทุกคืน จะช่วยดูดความชื้นออกจากตัวเครื่องค่ะ และอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวดูดความชื้นที่เป็นเครื่องไฟฟ้านะคะ เราแค่เสียบปลั๊กใส่ตัวเครื่องไว้ เปิดฝารางถ่านทิ้งเอาไว้นะคะ ปิดฝาตัวเครื่อง ทิ้งไว้ทั้งคืนค่ะ มันช่วยดูดความชื้นออกจากตัวเครื่องค่ะข้อควรระวังในการใช้เครื่องช่วยฟัง หนึ่ง หลีกเลี่ยงความชื้น สอง หลีกเลี่ยงความร้อนและแสงแดด สาม ไม่ควรใช้สารเคมี เช่น การนำสารเคมีมาทำความสะอาดเครื่องช่วยฟัง หรือการใช้สเปรย์แต่งผมในขณะใส่เครื่องช่วยฟัง ไม่ควรซ่อมเครื่องช่วยฟังด้วยตนเองควรนำเครื่องช่วยฟังมาทำความสะอาดตรวจเช็คเครื่องทุกๆสองเดือน ไม่เกินสามเดือน เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องช่วยฟัง